สวัสดีครับ ผมช่องไอป่านหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกรองโซล่านะครับ หรือว่ากรองดีเซล กรองเชื้อเพลิงใส่ใน Mazda ดีเซลสองนะครับ อันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนครับว่า Mazda อันนี้ผมไม่ค่อยได้ทำเนาะเป็นน้องนะครับรถน้องเนาะให้ฝากให้ทำเนาะ อาจจะไม่ค่อยชำนาญนะครับ อาจจะไม่ ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ บอกไว้ก่อน ก็คือเอามา ศึกเป็นแนวทางศึกษานะครับ อันนี้ผมสั่งเป็นกองเทียบมานะครับ สองร้อยกว่าบาท แล้วก็ใช้ประแจขันเอ่อเปิดถาดนะครับ เบอร์สิบนะครับ นี่เบอร์สิบแล้วก็ตัวถอดกรองนะครับ เอ่อผมยังไม่เคยแกะเนาะไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะเข้าได้หรือเปล่านะครับ ก็คร่าวๆครับก็ผมก็ขึ้นแม่แรงเนาะฝั่ง ฝั่งซ้ายรถนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะไม่แน่ใจว่าขึ้นถูกฝั่งหรือเปล่า มันจะอยู่ข้างล่างนะครับใต้ บริเวณถังน้ำมันฝั่งข้างล่างนะครับ นี่เนาะ มันจะมีก็อะไรเป็นถาด ชัดไปนะครับ ถาดเนาะนี่ครับ ถาดถาดน็อตถาดปิดข้างล่างอะไร น็อตเบอร์สิบนะครับ หนึ่งตัว สองตัว ตัวตัวนะสามตัวนะครับ ประมาณสามตัวนะครับคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวลองแกะไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ก็คือ ใช้ประแจเบอร์สิบไปแหละขันเปิดถาดออกนะครับ ครับตอนแรกบอกไว้สามนะครับ จริงๆมันใช้หกตัวนะครับ เยอะนะครับเยอะกว่า ก็คือมันอยู่ในหลุมนะครับ ผมมองไม่เห็นเนาะ ก็ สามไม่ใช่สามนะครับ เป็นหกนะครับ พอแกะมาก็อยู่ข้างล่างอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ ชัดไหมนะครับ จะมีอันนี้ติดไปนะครับ อ่าจะลอง ก็ถ้าถามว่าแกะแกะอะไรนะครับ ก็หมุน เอ่อทางนี้นะครับ เอ่อด้านซ้ายซ้ายมือ นี่แหละ ก็ถ้าเตอร์ทวนเข็มเออทวนเข็มนาฬิกา นี่คือถอดออกเนาะถ้าใส่ใส่เข้าก็หมุนตามนะครับ จะลองเอาโซ่จับดูครับว่าถอดได้หรือเปล่า นี่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ คลายแล้วก็แน่นอยู่พอสมควร แต่โซ่ผมจริงๆมันใหญ่ไปหน่อย ก็ถ้ามีเล็กกว่านี้ก็ดีนะครับ เพราะว่ามันมันเข้ารูงี้ไม่ค่อยได้เนาะ ลองแกะ ก็ระวังครับจะมีน้ำมันหกนะครับ หาถาดรองด้วยนะครับ อาจจะมีน้ำมันย้อยลงมานะครับ ออกได้แล้วนะครับ นี่ มันก็จะเลอะหน่อยนะครับ โอเค ครับก็มากันต่อนะครับเนี่ย โอเคของเขาเป็นกองแท้อยู่แต่ผมใส่เป็นตัวกองเทียมนะครับหน้าตาก็จะคล้ายๆกันเนาะ ของแท้ละสู้ราคาไม่ไหวนะครับ ให้เปรียบเทียบเนาะ สองสี่หกหกเหมือนกันสอง สี่หก สองสี่ห้านี่ห้านะครับสอง สี่หกหกรูสองสี่หกหกรูกันดีกว่า โอเค ก็ต่อไปนะครับก็เอา น้ำมันนะครับเทใส่ในนี้นะถ้าถามว่าเททำไม มาไล่น้ำมันไล่เอ่อ ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงยากนะครับเพราะว่าถ้าใส่ไปแล้วถ้า ปิดกุญแจกว่าน้ำมันจะเต็มกองมันนานนะครับต้องคือเติมช่วยมันหน่อยไม่งั้นสตาร์ทแล้วดับแน่นอน ผมดูหารีวิวแล้วหา ไล่ยากนะจะไล่ยากพอสมควรแล้วก็ ทาจระบีซะหน่อยนะครับ ส่วนตัวถามว่าทาทำไม ของผมนะทาเพื่อเวลารอบต่อไป คนที่จะมาถอดจะถอดง่ายๆนะครับไม่ได้ถอดยากมากเนาะแค่นั้นแหละส่วนตัวผมนะครับ มีผลแค่นั้นแหละ โอเคก็เดี๋ยวลองใส่กันเลยนะครับเทใส่เนาะ โอเคครับก็ต้องบอกก่อนนะว่าอย่าเอาน้ำมัน diesel ในกองเก่าใส่มากนะครับ มีเพราะว่ามันจะมีผลเรื่องเศษฝุ่นเนาะเพราะว่าฝุ่นเศษต่างๆมันคาในกองเก่าเนาะเทมากไม่ได้ก็เทนิดเดียวพอ เอาไปรอเนาะ เพราะว่าแต่ถ้ามีจริงๆถ้ามีของใหม่ก็เอาของใหม่เติมก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาใส่กันนะครับ ครับก็หลังเปลี่ยนเสร็จนะครับ ก็เก็บหาเก็บของเรียบร้อยนะครับ บางคนถ้ายังไม่มั่นใจก็ยังไม่ต้องเอาถาดปิดก็ได้นะครับ แต่ผมก็ปิดเลยเพราะว่า ผมขันแน่ๆแหละคงไม่มีปัญหานะครับ ลองมาติดเครื่องนะครับ ลองไล่ลมดู อันนี้รู้สึกเหมือนจะ เออเรียกอะไร ไล่ยากนะครับ ไม่มีปั๊มแยกเนาะ ครับก็เดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับ อันนี้ก็ผมก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยชำนาญเหมือนกันครับ ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่าเนาะ <laughs> ว่ารถน้องในทีมงานนะครับ ไม่ค่อยได้ขับ อันนี้ก็ออนไว้ สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้น้ำมันวิ่งนะครับ เป็นปั๊มน่าจะเป็นปั๊มติ๊กหรือเปล่า ให้ลองมาไล่ลมเนาะ ทิ้งไว้สักประมาณสักสิบวินะครับ เพราะว่าดูผมก็ดูในตามในคลิปนะครับ มันก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเหมือนกัน รอให้น้ำมันน้ำมันวิ่งไปก่อนนะครับ พอรถคันนี้ก็ซื้อมือสองมาครับ เขาก็เลยฝากผมเนาะเปลี่ยนเอ่อชุดชุดของเหลวทั้งระบบนะครับ ทั้งหลายอย่าง ก็ปรับ จุดอื่นๆก็ลองหาดูในกลุ่มได้นะครับ เพราะว่าผมทำไว้หลายคลิปเหมือนกัน เอ่อผมเอ่อเห็นอีกคลิปหนึ่งเขาจะเป็นแบบว่าใช้สายเนาะต่อจากหน้าเครื่องนะครับ เป็นตัวไล่ลมนะครับ อันนี้ผมจะเป็นโดยการใช้ตัวของเครื่องมันเอง พอพอถ้าสตาร์ทติดเครื่องแล้วก็เอ่อ เร่งเครื่องเพื่อให้น้ำมันมันได้เอ่อมาเต็มระบบนะครับ สตาร์ททิ้งไว้ ลองติดเครื่องดูนะครับ โอเคติดแล้ว นะครับรอไปตกนะครับเร่งผมเร่งนะเร่งไม่ขึ้น เพราะว่าน้ำมันน่าจะขาดตอนนะครับ โอเค น้ำมันมาแล้วครับ ก็มันจะมีอึกๆหน่อยนะครับ ตอนเร่งเครื่องนะครับ นะครับสังเกตรอบ สตาร์ททิ้งไว้สักห้าถึงสิบนาทีก็ได้นะครับ เพื่อให้น้ำมันมันได้เต็มระบบนะครับ โอเค นี่เครื่องติดแล้วนะครับ นี่นะครับ แต่ต้องยอมรับเลยว่าเครื่องดีเซลนี่เสียงดังจริงๆนะครับ โอเค ก็ไม่มีให้ดูไฟก่อนมีไฟโชว์ไหม โอเค ไม่มีไฟโชว์นะครับ อันนี้ไฟเบรกมือ ก็ไฟเบลนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็คือวิธีอาจผมจะไม่ได้ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องบอกไปก่อนเนาะ เพราะว่า ผมไม่ค่อยได้ได้ทำนะยี่ห้อนี้นะครับ ก็คือเอารถน้องมาทำให้นะครับ ก็หากมีผิดพลาดยังไงผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อถ้าใครจะสั่งก่อนผมทิ้งที่อยู่ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ